สวัสดีครับผมเพชรเทวดา ส.บุญยรักษ์ครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญยรักษ์ครับผม
อยู่ที่จังหวัด
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
มีใครเป็นคู่ซ้อมเราบ้างตอนนี้
มีสารวัตรกำนันหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับผม
ตอนนี้เราอายุ
อายุ 20 ปีครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 172 ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
66 67ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับปกรณ์ชัยเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับผม ยังครับผม
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับผม
วันนี้มาเจอปกรณ์ชัยวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ไปดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่รังสิต
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเสกสรรเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
เป็นไงวันนั้น
ชนะน้องยกสี่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวท 130ครับ
130วันนี้ต่อย133เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ครับผม ช่างแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินมาจุดหกครับ
อ๋อเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชัยชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ผมมา6 โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 กว่า
คนจังหวัด
บ้านหนองแคนตำบลสาแหอำเภอหนองฮีจังหวัดเลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ฝากเชียร์เพชรเทวดา ส.บุญยรักษ์ครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับผมครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ